เวลาเที่ยงครึ่งวันที่สามกันยายนสองห้าหกสองนายศรีอนนท์แสงอรุณพร้อมด้วยนางสาวน้อยผู้เป็นภรรยาที่พากันอ้างว่าถูกลอตเตอรี่สิบแปดล้านแล้วก็ถูกพี่ชายขโมยไปได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจนครบาลคลองตันกรุงเทพมหานครพบพนักงานสอบสวนเข้าให้ปากคำในฐานะพยานที่เดินทางไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จังหวัดเพชรบุรีโดยนางสาวน้อยผู้เป็นภรรยาของนายศรีอนนท์ก็ยืนยันว่าได้เดินทางไปด้วยจริงแต่เมื่อสามีซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสามใบก็พับและยื่นให้ตนเก็บใส่กระเป๋าตอนนั้นไม่เห็นว่าเป็นเลขอะไรซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจให้กลับไปขอเอกสารหลักฐานจากค่ายโทรศัพท์มือถือเพื่อนำมายืนยันว่ามีการโทรหาหมอปลาจริงด้านนายศรีอนนท์ยังคงยืนยันว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งสามใบจริงต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและกองสลากกินแบ่งออกมายืนยันว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลดังกล่าวมีชื่อพี่ชายตนเองเป็นผู้ไปขึ้นเงินหรือไม่พร้อมยอมรับหากผลออกมาชี้ว่าผู้ไปขึ้นเงินไม่ใช่พี่ชายตนขณะที่พันตำรวจเอกปรเมศโพยนอกผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลคลองตันก็เปิดเผยขณะนี้ยังไม่มีการส่งทีมสืบสวนลงพื้นที่ไปยังจังหวัดเพชรบุรีตามที่นายศรีอนนท์แสงอรุณกล่าวอ้างว่าได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่อย่างใดซึ่งยังอยู่ในขั้นตอนการสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องแต่ยังไม่สามารถเชื่อมโยงไปยังคนขายหรือว่าพยานอื่นๆได้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบและสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องก่อน
วันนั้นยืนยันใช่ไหมเดินหน้านิดนึง
รบกวน เดินเดินขึ้นหน้านิดนึงค่ะโอเค
ไปด้วยกันค่ะ
อืม
ไปด้วยกันกับแฟนสองคน
แล้วได้จำตัว
ไม่ไม่ค่ะไม่ได้ไม่ได้เห็นเลขด้วยค่ะพี่เขายื่นให้ก็ใส่กระเป๋าแค่นั้นเองไม่ได้ดูเลขว่าเป็นเลขอะไร
อืมแสดงว่าได้จับได้จับลอตเตอรี่สามใบนี้
ใช่ค่ะใช่ก็กลับมาถึงบ้านก็ยื่นให้พี่เขาก็ไม่รู้ว่าพี่เขาไปไว้ไหนนะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
สามใบใส่ในกระเป๋า
ใช่แต่ว่าหนูไม่ได้ดูตัวเลขว่ามันคือเลขอะไรเพราะพี่เขาพับไว้ไงก็ยื่นให้พี่เขากลับมาถึงบ้าน
แล้วแล้วแฟนเราได้บอกไหมว่าลอตเตอรี่